ละครสั้นเรื่องสุขสันต์เงินด้วยนะ เรารับชมกันเลย นี่ ลูกชายวันนี้มันเกิด เงินนะ อ๋อ นั่นเหรอใช่ มันเกิดผมเป็นตำรวจยังไม่ได้เกิดเลยแค่เดือน แค่เดือนกรกฎาคมวันที่4ค่ะ ผมเป็นตำรวจ อ่ะ ลูกหา ลูก สุขสันต์วันเกิดนะ ตอนเย็นน่ะเดี๋ยวแม่กลับบ้านแล้วหนูกลับบ้านด้วยเขาเป็นตำรวจเขาจะเดินจะวิ่งได้ค่ะคุณแม่ อะไรอ่ะ ฮะไฟไหม้ ลูกหมาหนีเร็วไฟไหม้ ไฟไหม้ ทีนี้มาหาโถ นั่งเอาพอก่อน ค่ะ เหตุโซนไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้เหรอรับทราบเลยค่ะทุกคน มาขับรถด้วยกันเลย มาขับรถสำคัญเลย สามคน แม่หนู แม่มันมาลุซนอยู่ตรงนี้ ทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวจัดการเอง อีกนิดหน่อยเอง จะใกล้เสร็จแล้วนะ อีกนิดหน่อยเอง เสร็จ แม่ แม่หนูจะไปด้วยนะ ไปแม่ตอนนี้ตอนเย็นหรือยัง ยังจ้ะลูก ลูกไม่ตั้งตรงนั้นค่ะแม่ ฉันจะกินแอปเปิ้ล หนูจะกินกาแฟกันกินได้เลยโลกอร่อยกว่านะ นี่นะทุกคนจะเสร็จแล้วนะถ้าไปสาม เราก็เริ่มก่อน วิ่งวิ่ง ฉันจะออกเดินทาง วิ่งเร็ว ควา30นะคะ เราจะให้พร้อมกัน ถ้า นี่มีแค่4คนนะคะ นี่แค่อีกคน5คนนะคะ เนื้อเข้าร่วมแค่5คน ด้วยกันเราต้องส่งปานต้องกลับผมสีพูเหลือแค่4คนมาต้องมาครบแล้ว4คนเราจะขับได้ไงเฮ้ย5คนขับได้ทุกคน เราจะยังไม่เริ่มนะคะ เราเตรียมให้พร้อมตอนนี้ไปสักกับบ้านหรือยัง ยังค่ะ ใกล้เหลือ2 นาทีแล้ว ลูกกินหมดไหมมาพร้อมกันเลยลูกไป นี่ทุกคน เราจัดที่ปาร์ตี้กันนะคะ เราต่อต้องจัดปาร์ตี้ ปาร์ตี้ให้มือให้พอกันเด็กๆ นี่ทุกคน มาตามนี่นะ โอเค ไปจัดงาน เริ่มเปิด ออกเดินทางได้ อ้าว ไม่ออกเดินทางเหรอ รับทราบค่ะ ล้อม เริ่ม พร้อม เดินได้ ออกเดินทางได้ ซ้อมจะไปกินซูชิไปทางนู้น ไม่ใช่ไปทางนี้ ไปที่ปาร์ตี้วันเกิดฉัน เดี๋ยว 5 โมงจะใกล้วันเกิดของเงินแล้ว ใช่ใช่ แม่ขา หนูจะเอาเก็บทองก่อนนะแม่ อ่ะ เธอจำไว้นะ ฉันจะพร้อมแล้วนะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิดเงินค่ะ อ๋อ จัดให้เค้กเหรอ แบ่งกันเค้กนั่งด้วย จ้า มาปาร์ตี้กันเถอะ เก็บไว้ก่อนนะรุ่น วัยรุ่นเก็บไว้ก่อนไรรุ่น แม่เป็นไรลูก แม่หนูก็เลยศูนย์ สุขสันต์วันเกิด สนะติ๊กติ๊กวโซน บ๊ายบาย